อี พี หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด คำพิพากษาศาลฎีกาที่ หนึ่งแปดห้าสองศูนย์ทับสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า พนักงานอัยการ สำนักงานอัยการสูงสุด โจทก์ นายจรัสพงษ์ จำเลย โจทก์ฟ้องขอให้ลงโทษจำเลยตามประมวลกฎหมายยามาตรา เก้าสิบเอ็ด สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด สองร้อยแปดสิบสาม ทวิ สองร้อยแปดสิบสี่ สามร้อยสิบเจ็ด สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด พระราชบัญญัติอาวุธปืน เครื่องกระสุนปืนวัตถุระเบิดดอกไม้เพลิง และสิ่งเทียมอาวุธปืน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ มาตรา เจ็ด แปด ทวิ เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสอง ทวิ จำเลยให้การปฏิเสธ แต่ต่อมาขอถอนคำให้การเดิม และให้การใหม่ เป็นรับสารภาพ ข้อหาพรากเด็กไปเพื่อการอนาจาร พาเด็กไปเพื่อการอนาจารโดยใช้กำลังประทุษร้าย และกระทำชำเราเด็ก แต่ไม่ได้กระทำโดย มีอาวุธปืน ส่วนข้อหาอื่นนอกจากนี้ให้การปฏิเสธ ระหว่างพิจารณา พันตรีวีรศักดิ์ผู้เสียหายที่สอง ยื่นคำร้องขอให้บังคับจำเลย ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนเป็นเงิน เจ็ดแสน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ห้าร้อย บาท พร้อมดอกเบี้ยร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปี นับถัดจากวันฟ้องเป็นต้นไปจนกว่าจะชำระเสร็จ จำเลยไม่ยื่นคำให้การในคดีส่วนแพ่ง ศาลชั้นต้นพิพากษาว่า จำเลยมีความผิดตามประมวลกฎหมายยามาตรา สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด วรรคสี่ สองร้อยแปดสิบสาม ทวิวรรคสอง สองร้อยแปดสิบสี่ วรรคหนึ่ง สามร้อยสิบเจ็ด วรรคสาม สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด พระราชบัญญัติอาวุธปืน เครื่องกระสุนปืนวัตถุระเบิดดอกไม้เพลิง และสิ่งเทียมอาวุธปืน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ มาตรา เจ็ด แปด ทวิวรรคหนึ่ง เจ็ดสิบสอง วรรคสาม เจ็ดสิบสอง ทวิวรรคสอง เป็นการกระทำความผิดหลายกรรมต่างกันให้เรียงกระทงลงโทษ ตามประมวลกฎหมายยามาตรา เก้าสิบเอ็ด ฐานกระทำชำเราเด็กอายุยังไม่เกิน สิบห้า ปี ซึ่งมิใช่ภรรยาของตนโดยมีอาวุธปืน ฐานพาเด็กอายุยังไม่เกิน สิบห้า ปีไปเพื่อการอนาจาร และฐานพาผู้อื่นไปเพื่อการอนาจารโดยใช้กำลังประทุษร้าย เป็นการกระทำกรรมเดียวผิดต่อกฎหมายหลายบทลงโทษฐานกระทำชำเราเด็กอายุ ยังไม่เกินสิบห้าปีซึ่งมิใช่ภรรยาของตนโดยมีอาวุธปืน อันเป็น กฎหมายบทที่มีโทษหนักที่สุดตามประมวลกฎหมายยามาตรา เก้าสิบ จำคุกตลอดชีวิต ฐานพรากเด็กอายุยังไม่เกินสิบห้าปีไปเสียจากบิดา เพื่อการอนาจารจำคุกสี่ปี ฐานมีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับใบอนุญาตจำคุกแปดเดือน ฐานพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับใบอนุญาตและไม่มีเหตุสมควร เป็นการกระทำกรรมเดียวผิดต่อกฎหมายหลายบทลงโทษตามพระราชบัญญัติอาวุธปืน ซึ่งเป็นกฎหมายบทที่มีโทษหนักที่สุดตามประมวลกฎหมายยามาตรา เก้าสิบ จำคุกหกเดือน จำเลยให้การรับสารภาพความผิดฐานกระทำชำเราเด็กอายุยังไม่เกินสิบห้าปี ซึ่งมิใช่ภรรยาของตนโดยมีอาวุธปืน และพรากเด็กอายุยังไม่เกินสิบห้าปีไปเสียจากบิดาเพื่อการอนาจาร ลดโทษให้กระทงละกึ่งหนึ่งตามประมวลกฎหมายยามาตรา ห้าสิบสาม ประกอบมาตรา เจ็ดสิบแปด คงจำคุกฐานกระทำชำเราเด็กอายุยังไม่เกินสิบห้าปี ซึ่งมิใช่ภรรยาของตนโดยมีอาวุธปืน ยี่สิบปี ฐานพรากเด็กอายุยังไม่เกินสิบห้าปีไปเสียจากบิดาเพื่อการอนาจารสองปี รวมจำคุกยี่สิบเจ็ดปีสิบสี่เดือน ให้จำเลยใช้ค่าสินไหมทดแทนแก่ผู้เสียหายที่สองเป็นเงิน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท พร้อมดอกเบี้ยร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปี นับถัดจากวันฟ้องจนกว่าจะชำระเสร็จ ค่าฤชาธรรมเนียมให้เป็นพับ จำเลยอุทธรณ์ ศาลอุทธรณ์พิพากษาแก้เป็นว่า จำเลยมีความผิดตามประมวลกฎหมายยามาตรา สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด วรรคหนึ่ง สองร้อยแปดสิบสาม ทวิวรรคสอง สองร้อยแปดสิบสี่ วรรคหนึ่ง สามร้อยสิบเจ็ด วรรคสาม สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เป็นการกระทำอันเป็นความผิดหลายกรรมต่างกัน ให้ลงโทษทุกกรรมเป็นกระทงความผิดไปตามประมวลกฎหมายยามาตรา เก้าสิบเอ็ด ฐานกระทำชำเราเด็กอายุยังไม่เกินสิบห้าปีซึ่งมิใช่ภรรยาของตน ฐานพาเด็กอายุยังไม่เกินสิบห้าปีไปเพื่อการอนาจารและฐาน พาผู้อื่นไปเพื่อการอนาจารโดยใช้กำลังประทุษร้าย เป็นการกระทำอันเป็นกรรมเดียวผิดต่อกฎหมายหลายบท ลงโทษฐานกระทำชำเราเด็กอายุยังไม่เกินสิบห้าปีซึ่งมิใช่ภรรยาของตน ตามประมวลกฎหมายยามาตรา สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด วรรคหนึ่ง ซึ่งเป็นกฎหมายบทที่มีโทษหนักที่สุดตามประมวลกฎหมายยามาตรา เก้าสิบ จำคุกหกปี และฐาน พาอาวุธไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุสมควร ปรับหนึ่งร้อยบาท คำรับสารภาพและทางนำสืบของจำเลย ว่าได้กระทำชำเราผู้เสียหายที่หนึ่งเป็นประโยชน์แก่การพิจารณา มีเหตุบรรเทาโทษ ลดโทษให้กึ่งหนึ่งตามประมวลกฎหมายยามาตรา เจ็ดสิบแปด คงจำคุกสามปี รวมโทษฐานพรากเด็กอายุยังไม่เกินสิบห้าปีไปเสียจากบิดาเพื่อการอนาจาร ตามคำพิพากษาศาลชั้นต้นเข้าด้วยแล้ว เป็นจำคุกห้าปี และปรับหนึ่งร้อยบาท ไม่ชำระค่าปรับให้จัดการตามประมวลกฎหมายยามาตรา ยี่สิบเก้า ยกฟ้อง ข้อหาความผิดอื่น และยกคำพิพากษาศาลชั้นต้นในส่วนค่าฤชาธรรมเนียมนอกจากที่แก้ ให้เป็นไปตามคำพิพากษาศาลชั้นต้น โจทก์ฎีกา ศาลฎีกาวินิจฉัยว่า ข้อเท็จจริงที่คู่ความ ไม่โต้เถียงกันในชั้นฎีการับฟังเป็นยุติว่า ในวันและเวลาเกิดเหตุตามฟ้อง จำเลยพาอาวุธปืนไปในเมือง และทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุสมควร จำเลยพรากเด็กหญิงวอแหวนผู้เสียหายที่หนึ่ง อายุสิบสี่ปีเศษไปเสียจาก พันตรีวีรศักดิ์ผู้เสียหายที่สองซึ่งเป็นบิดาเพื่อการอนาจาร แล้วพาผู้เสียหายที่หนึ่งไปที่ห้องเลขที่สองศูนย์หก อาคาร เอส บี อพาร์ตเมนต์เพื่อการอนาจาร จากนั้นจำเลยกระทำชำเราผู้เสียหายที่หนึ่งโดยผู้เสียหายที่หนึ่งไม่ยินยอม มีปัญหาต้องวินิจฉัยตามฎีกาของโจทก์ว่า จำเลยมีความผิดตามพระราชบัญญัติอาวุธปืน เครื่องกระสุนปืนวัตถุระเบิดดอกไม้เพลิงและสิ่ง เทียมอาวุธปืนพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ตามคำพิพากษาศาลชั้นต้น หรือไม่เห็นว่า ในคดีอาญาโจทก์มีหน้าที่ต้องนำ พยานหลักฐานเข้าสืบให้ชัดแจ้งเพื่อให้ศาลรับฟังได้ว่าจำเลยกระทำความผิดตามข้อกล่าวหา คดีนี้โจทก์ฟ้องว่าจำเลยกระทำความผิดต่อพระราชบัญญัติอาวุธปืน โจทก์จึงมีหน้าที่นำสืบให้เห็นว่าจำเลย ไม่ได้รับใบอนุญาตให้มีและพาอาวุธปืนติดตัวตามพระราชบัญญัติอาวุธปืน แม้นโจทก์ จะส่งผลการตรวจสอบข้อมูล ทะเบียนอาวุธปืนของจำเลยเอกสารหมายจอจานสิบ ต่อศาล ในวันตรวจพยานหลักฐาน แต่ตามรายงานกระบวนพิจารณาฉบับลงวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ศาลบันทึกไว้เพียงว่า เอกสารดังกล่าวให้ทนายจำเลยดูแล้ว โดยไม่ปรากฏว่าทนายจำเลย แถลงรับข้อเท็จจริงตามเอกสารหมายจ สิบ ว่าจำเลยไม่เคยได้รับใบอนุญาตให้มีและใช้อาวุธปืน ส่วนที่จำเลยแถลงรับข้อเท็จจริงตามรายงานกระบวนพิจารณาฉบับลงวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้า ห้าสิบสาม ก็ปรากฏว่าจำเลย รับข้อเท็จจริงว่า พันตำรวจโทปรีชาเป็นพนักงานสอบสวนผู้ทำการสรุปสำนวนการสอบสวนในคดีนี้จริง และทำการสอบสวนโดยชอบเท่านั้น จำเลย มิได้แถลงรับข้อเท็จจริงตามเอกสารหมายจอจานสิบ ดังนี้ ตามรายงานกระบวนพิจารณาทั้งสองฉบับจึงฟังไม่ได้ว่าจำเลยแถลงรับข้อเท็จจริงว่าจำเลยไม่เคย ได้รับใบอนุญาตให้มีและใช้อาวุธปืน เมื่อโจทก์ไม่นำสืบให้เห็นว่าจำเลยไม่เคย ได้รับใบอนุญาตให้มีและใช้อาวุธปืนตามฟ้อง พยานหลักฐานโจทก์จึงฟังไม่ได้ว่าจำเลยกระทำความผิดต่อ พระราชบัญญัติอาวุธปืน ที่ศาลอุทธรณ์พิพากษามานั้น ศาลฎีกาเห็นพ้องด้วย ฎีกาของโจทก์ข้อนี้ฟังไม่ขึ้น ส่วนที่โจทก์ฎีกาว่าการกระทำของจำเลยเป็นความผิดฐานข่มขืนกระทำชำเราเด็กอายุยังไม่เกิน สิบห้า ปี ซึ่งมิใช่ภรรยาของตนโดยมีอาวุธปืนนั้น คดีนี้ศาลชั้นต้นพิพากษาว่า จำเลยมีความผิดตามประมวลกฎหมายยามาตรา สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด วรรคสี่ จำคุก ยี่สิบห้า ปี จำเลยอุทธรณ์ ศาลอุทธรณ์พิพากษาแก้เป็นว่าจำเลยมีความผิดตามประมวลกฎหมายยามาตรา สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด วรรคหนึ่ง จำคุก สาม ปี เป็นกรณีที่ศาลอุทธรณ์พิพากษาแก้วรรคของความผิดในบทมาตราเดียวกัน ไม่ถือเป็นการแก้บทความผิด แม้นศาลอุทธรณ์จะแก้โทษด้วย ก็เป็นการแก้ไขเล็กน้อย และคงให้ลงโทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปี จึงต้องห้ามมิให้คู่ความฎีกาในปัญหาข้อเท็จจริง ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา สองร้อยสิบแปด วรรคหนึ่ง เมื่อศาลอุทธรณ์วินิจฉัยว่าพยานหลักฐานโจทก์เป็นที่น่าสงสัยว่าจำเลย มีอาวุธปืนในการกระทำชำเราผู้เสียหายที่หนึ่งหรือไม่ จึงต้องยกประโยชน์แห่งความสงสัยให้จำเลย เท่ากับศาลอุทธรณ์ฟังข้อเท็จจริงว่าจำเลยไม่มีอาวุธปืนในการกระทำชำเราผู้เสียหายที่หนึ่ง โจทก์ฎีกาว่าคำเบิกความของผู้เสียหายที่หนึ่งรับฟังได้โดยปราศจากข้อสงสัยว่า จำเลยมีอาวุธปืนในขณะกระทำชำเราผู้เสียหายที่หนึ่ง แม้นโจทก์จะฎีกาในปัญหาข้อกฎหมายเกี่ยวกับการกระทำชำเราเด็กโดยมีอาวุธปืนด้วยก็ตาม แต่ในการวินิจฉัยปัญหาข้อกฎหมายดังกล่าว ศาลฎีกาต้องฟังข้อเท็จจริงก่อนว่าจำเลยมีอาวุธปืนในการกระทำชำเราผู้เสียหายที่หนึ่งหรือไม่ ฎีกาของโจทก์จึงเป็นการโต้เถียง ดุลพินิจในการรับฟังพยานหลักฐานของศาลอุทธรณ์ อันเป็นฎีกาในปัญหาข้อเท็จจริง ต้องห้ามมิให้ฎีกาตามบทบัญญัติดังกล่าว การที่ศาลชั้นต้นรับฎีกาข้อนี้ของโจทก์จึงไม่ชอบ ศาลฎีกาไม่รับวินิจฉัย พิพากษายืน กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ประมวล กฎหมายอาญามาตรา สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ผู้ใดกระทำชำเราเด็กอายุยังไม่เกิน สิบห้า ปี ซึ่งมิใช่ภรรยา หรือสามีของตนโดยเด็กนั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตาม ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ ห้า ปีถึง ยี่สิบ ปี และปรับตั้งแต่ หนึ่งแสน บาทถึง สี่แสน บาท มาตรา สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด วรรคสอง ถ้าการกระทำความผิดตามวรรคหนึ่งเป็นการกระทำแก่เด็กอายุยังไม่เกิน สิบสาม ปี ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ เจ็ด ปีถึง ยี่สิบ ปี และปรับตั้งแต่ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทถึง สี่แสน บาท หรือจำคุกตลอดชีวิต มาตรา สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด วรรคสาม ถ้าการกระทำความผิดตามวรรคหนึ่งหรือวรรคสองได้กระทำโดยทำให้ผู้ถูกกระทำเข้าใจว่า ผู้กระทำมีอาวุธปืนหรือวัตถุระเบิด ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ สิบ ปีถึง ยี่สิบ ปี และปรับตั้งแต่ สองแสน บาทถึง สี่แสน บาท หรือจำคุกตลอดชีวิต มาตรา สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด วรรคสี่ ถ้าการกระทำความผิดตามวรรคหนึ่งหรือวรรคสองได้กระทำโดยมีอาวุธปืนหรือวัตถุระเบิด หรือโดยใช้อาวุธหรือโดยร่วมกระทำความผิดด้วยกันอันมีลักษณะเป็นการโทรมเด็กหญิง หรือกระทำกับเด็กชายในลักษณะเดียวกันต้องระวังโทษจำคุกตลอดชีวิต มาตรา สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด วรรคห้า ความผิดตามที่บัญญัติไว้ในวรรคหนึ่ง ถ้าเป็นการกระทำโดยบุคคลอายุไม่เกิน สิบแปด ปี กระทำต่อเด็กซึ่งมีอายุกว่า สิบสาม ปีแต่ยังไม่เกิน สิบห้า ปีโดยเด็กนั้นยินยอม ศาลที่มีอำนาจพิจารณาคดีเยาวชนและครอบครัวจะพิจารณาให้มีการคุ้มครองสวัสดิภาพของเด็กผู้ถูกกระทำ หรือผู้กระทำความผิดตามกฎหมายว่าด้วยการคุ้มครองเด็กแทนการลงโทษก็ได้ ในการพิจารณาของศาลให้คำนึงถึงอายุประวัติความประพฤติ สติปัญญาการศึกษาอบรมสุขภาพภาวะแห่งจิตนิสัยอาชีพสิ่งแวดล้อม ของผู้กระทำความผิด และเด็กผู้ถูกกระทำความสัมพันธ์ระหว่างผู้กระทำความผิดกับเด็กผู้ถูกกระทำ หรือเหตุอื่นอันควรเพื่อประโยชน์ของเด็กผู้ถูกกระทำด้วย มาตรา สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด วรรคหก วรรคท้าย ในกรณีที่ได้มีการดำเนินการคุ้มครองสวัสดิภาพของเด็กผู้ถูกกระทำ หรือผู้กระทำความผิดตามกฎหมายว่าด้วยการคุ้มครองเด็กแล้ว ผู้กระทำความผิดไม่ต้องรับโทษ แต่ถ้าการคุ้มครองสวัสดิภาพดังกล่าวไม่สำเร็จศาลจะลงโทษผู้กระทำความผิดน้อยกว่าที่กฎหมายกำหนดไว้ สำหรับความผิดนั้นเพียงใดก็ได้ ในการพิจารณาของศาลให้คำนึงถึงเหตุ ตามวรรคห้าด้วย ประมวลกฎหมาย วิธีพิจารณาความอาญา มาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามทับหนึ่ง เพื่อให้การพิจารณาเป็นไปด้วยความรวดเร็วต่อเนื่องและเป็นธรรม ในคดีที่จำเลยไม่ให้การ หรือให้การปฏิเสธ เมื่อคู่ความฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งร้องขอ หรือศาลเห็นสมควรศาลอาจกำหนดให้มีวันตรวจพยานหลักฐานก่อน กำหนดวันนัดสืบพยานก็ได้ โดยแจ้งให้คู่ความทราบล่วงหน้าไม่น้อยกว่า สิบสี่ วัน มาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามทับหนึ่ง วรรคสอง ก่อนวันนัดตรวจพยานหลักฐานตามวรรคหนึ่งไม่น้อยกว่าเจ็ดวันให้คู่ความยื่นบัญชีระบุพยานต่อศาล พร้อมสำเนาในจำนวนที่เพียงพอเพื่อให้คู่ความฝ่ายอื่นรับไปจากเจ้าพนักงานศาล และถ้าคู่ความฝ่ายใดมีความจำนงจะยื่นบัญชีระบุพยานเพิ่มเติม ให้ยื่นต่อศาลก่อนการตรวจพยานหลักฐานเสร็จสิ้น มาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามทับหนึ่ง วรรคสาม การยื่นบัญชีระบุพยานเพิ่มเติม เมื่อล่วงพ้นระยะเวลาตามวรรคสอง จะกระทำได้ต่อเมื่อได้รับอนุญาตจากศาล เมื่อผู้ร้องขอแสดงเหตุอันสมควรว่าไม่สามารถทราบถึงพยานหลักฐานนั้น หรือเป็นกรณีจำเป็นเพื่อประโยชน์แห่งความยุติธรรม หรือเพื่อให้โอกาสแก่จำเลยในการต่อสู้คดีอย่างเต็มที่ มาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามทับหนึ่ง วรรคสี่ วรรคท้าย ถ้าพยานเอกสารหรือพยานวัตถุใดอยู่ในความครอบครองของบุคคลภายนอก ให้คู่ความที่ประสงค์จะอ้างอิง ขอให้ศาลมีคำสั่งเรียกพยานเอกสารหรือพยานวัตถุดังกล่าวมาจากผู้ครอบครอง โดยยื่นคำขอต่อศาลพร้อมกับการยื่นบัญชีระบุพยาน เพื่อให้ได้พยานเอกสารหรือพยานวัตถุนั้นมาก่อนวันตรวจพยานหลักฐานหรือวันที่ศาลกำหนด ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา สองร้อยสิบแปด ในคดีที่ศาลอุทธรณ์พิพากษายืนตามศาลล่างหรือเพียงแต่แก้ไขเล็กน้อย และให้ลงโทษจำคุกจำเลยไม่เกินห้าปี หรือปรับหรือทั้งจำทั้งปรับแต่โทษจำคุกไม่เกินห้าปี ห้ามมิให้คู่ความฎีกาในปัญหาข้อเท็จจริง มาตรา สองร้อยสิบแปด วรรคสอง ในคดีที่ศาลอุทธรณ์พิพากษายืนตามศาลล่างหรือเพียงแต่แก้ไขเล็กน้อย และให้ลงโทษจำคุกจำเลยเกินห้าปี ไม่ว่าจะมีโทษอย่างอื่นด้วยหรือไม่ ห้ามมิให้โจทก์ฎีกาในปัญหาข้อเท็จจริง ประมวลกฎหมาย วิธีพิจารณาความอาญา มาตรา สองร้อยยี่สิบเก้าทับหนึ่ง ภายใต้บังคับมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามทับหนึ่ง ในการไต่สวนมูลฟ้องหรือการพิจารณา โจทก์ต้องยื่นบัญชีระบุพยานหลักฐานโดยแสดงถึงประเภทและลักษณะของวัตถุ สถานที่พอสังเขปหรือเอกสารเท่าที่จะระบุได้ รวมทั้งรายชื่อ ที่อยู่ของบุคคลหรือผู้เชี่ยวชาญซึ่งศาลซึ่งโจทก์ ประสงค์จะนำสืบ หรือขอให้ศาลไปตรวจหรือแต่งตั้ง ต่อศาลไม่น้อยกว่า สิบห้า วันก่อนวันไต่สวนมูลฟ้องหรือวันสืบพยาน พร้อมทั้งสำเนาบัญชีระบุพยานหลักฐานดังกล่าวในจำนวนที่เพียงพอ เพื่อให้จำเลยรับไป ส่วนจำเลยให้ยื่นบัญชีระบุพยานหลักฐานพร้อมสำเนา ก่อนวันสืบพยานจำเลย มาตรา สองร้อยยี่สิบเก้าทับหนึ่ง วรรคสอง ในการไต่สวนกรณีร้องขอคืนของกลาง ที่ศาลสั่งริบหรือกรณีร้องขอให้ศาลริบทรัพย์ ให้บุคคลที่เกี่ยวข้องยื่นบัญชีระบุพยานหลักฐานต่อศาลไม่น้อยกว่า เจ็ด วัน ก่อนวันไต่สวน พร้อมทั้งสำเนาบัญชีระบุพยานหลักฐานดังกล่าวในจำนวนที่เพียงพอ เพื่อให้บุคคลที่เกี่ยวข้องอื่นถ้ามีรับไป มาตรา สองร้อยยี่สิบเก้าทับหนึ่ง วรรคสาม เมื่อระยะเวลาที่กำหนดให้ยื่นบัญชีระบุพยานหลักฐานตามวรรคหนึ่งหรือวรรคสองแล้วแต่กรณีได้สิ้นสุดลง ถ้าคู่ความหรือบุคคลที่เกี่ยวข้องซึ่งได้ยื่นบัญชีระบุพยานหลักฐานไว้แล้วมีเหตุอันสมควรแสดงได้ว่า ตนไม่สามารถทราบได้ว่าต้องนำพยานหลักฐานบางอย่างมาสืบหรือไม่ทราบว่า พยานหลักฐานบางอย่างได้มีอยู่หรือมีเหตุสมควรอื่นใด หรือถ้าคู่ความหรือบุคคลที่เกี่ยวข้องฝ่ายใดซึ่งมิได้ยื่นบัญชีระบุพยานหลักฐานเช่นว่านั้น แสดงให้เป็นที่พอใจแก่ศาลได้ว่า มีเหตุอันสมควรที่ไม่สามารถยื่นบัญชีระบุพยานหลักฐานตามกำหนดเวลาดังกล่าวได้ คู่ความหรือบุคคลเช่นว่านั้นอาจร้องขออนุญาตอ้างพยานหลักฐานดังกล่าวต่อศาลพร้อมกับบัญชีระบุพยานหลักฐานและสำเนาบัญชีระบุพยานหลักฐานนั้นไม่ว่าในเวลาใดๆก่อนเสร็จสิ้นการสืบพยานของฝ่ายนั้น สำหรับกรณีที่คู่ความ หรือบุคคลเช่นว่านั้นได้ยื่นบัญชีระบุพยานหลักฐานไว้แล้ว หรือก่อนเสร็จสิ้นการพิจารณาสำหรับกรณีที่คู่ความ หรือบุคคลเช่นว่านั้น ไม่ได้ยื่นบัญชีระบุพยานหลักฐาน และถ้าศาลเห็นว่าจำเป็นจะต้องสืบพยานหลักฐานดังกล่าว เพื่อให้การวินิจฉัยชี้ขาดข้อสำคัญแห่งประเด็นเป็นไปโดยเที่ยงธรรม ให้ศาลมีอำนาจอนุญาตให้สืบและรับฟังพยานหลักฐาน เช่นว่านั้นได้ มาตรา สองร้อยยี่สิบเก้า ทับหนึ่ง วรรคสี่ วรรคท้าย ห้ามมิให้ศาลอนุญาตให้สืบและรับฟังพยานหลักฐานใด ซึ่งคู่ความหรือบุคคลที่เกี่ยวข้องซึ่งอ้างพยานหลักฐานนั้น มิได้แสดงความจำนงจะอ้างอิงพยานหลักฐานนั้นตามวรรคหนึ่ง วรรคสอง หรือวรรคสาม หรือตามมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ทับหนึ่ง วรรคสอง หรือวรรคสาม แต่ถ้าศาลเห็นว่าจำเป็นที่จะต้องคุ้มครองพยาน หรือจะต้องสืบพยานหลักฐานดังกล่าว เพื่อให้การวินิจฉัยชี้ขาดข้อสำคัญแห่งประเด็นเป็นไปโดยเที่ยงธรรม หรือเพื่อให้โอกาสแก่จำเลยในการต่อสู้คดีอย่างเต็มที่ ให้ศาลมีอำนาจอนุญาตให้สืบและรับฟังพยานหลักฐาน เช่นว่านั้นได้